พระกุเวรเมื่อเทียบกับความเชื่อทางตะวันตกแล้วเทียบได้กับพลูตอสอตามเทพปกรณัมกรีก ในศาสนาฮินดู ฤกเวท ท้าวกุเวรในฤกเวทเป็นยักษ์แคระถือเป็นเทพแห่งโจรและการลักทรัพย์อาศัยอยู่ตามป่าเขาถ้ำลึกคอยเฝ้าอัญมณีและทรัพย์สมบัติพวกโจรนิยมบูชาท้าวกุเวรเพื่อให้ช่วยเหลือในการปล้นคอยปกป้องคุ้มภัยจากภูตผีปีศาจและคอยเฝ้าทรัพย์สมบัติ คัมภีร์ปุราณะ ท้าวกุเวรในคัมภีร์ปุราณะเป็นบุตรของพระวิศวมุนีกับนางอิลาวิทาและเป็นหลานของฤาษีปุลสตยะในอดีตชาติท้าวกุเวรเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อยากทัตมีนิสัยชอบลักขโมยวันหนึ่งถูกเหล่าทหารไล่ตามจับจึงได้เข้าไปหลบในเทวาลัยร้างของพระศิวะและได้จุดไฟขึ้นบูชาพระศิวะทำให้พระศิวะทรงพอพระทัยหลังจากนั้นยากทัตก็ถูกทหารจับได้และต้องโทษประหารหลังจากที่เขาตายยมทูตได้มารับวิญญาณของเขาแต่พระศิวะทรงส่งสาวกไปรับวิญญาณของเขาและส่งเขาไปเกิดใหม่ยักษ์ทัตได้เกิดเป็นบุตรของท้าวอรินทมะแห่งแคว้นกลิงคะชื่อว่าธรรมพะ กุมารและได้ทำพิธีบูชาพระศิวะด้วยการจุดประทีปอยู่ทุกเวลาเมื่อเขาตายแล้วจึงได้มากำเนิดใหม่เป็นบุตรของพระวิศวมุนีมีนามว่าพระไวสวันได้บำเพ็ญตบะจนพระศิวะพอพระทัยและทรงแต่งตั้งให้เป็นเทพแห่งทรัพย์และเป็นเทพโลกบาลประจำทิศเหนือและได้ปกครองกรุงลงกาต่อมาราวนะได้มาทำสงครามและแย่งเมืองลงกาและบุษบกวิมานไป พระศิวะจึงทรงมอบเมืองใหม่ให้ชื่อว่าอลกาอยู่บนยอดเขาคันธมาศ นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ท้าวกุเวรมีความอหังการว่าตัวเองเป็นเทพที่มีทรัพย์สมบัติมากและต้องการอวดความร่ำรวยจึงได้ทูลเชิญเหล่าเทพและพระพิฆเนศมาร่วมงานฉลองที่พระราชวังขาองค์ตนแต่ไม่ว่าท้าวกุเวรจะนำอาหารมาถวายพระพิฆเนศมากเท่าไรก็ไม่อาจทำให้พระองค์อิ่มได้พระพิฆเนศจึงกลืนกินทรัพย์สมบัติและพระราชวังของท้าวกุเวรจนหมดสิ้นพระกุเวรจึงต้องไปขออความช่วยเหลือจากพระปารวตีพระนางทรงมอบข้าวให้ท้าวกุเวรถ้วยหนึ่งและทำให้พระพิฆเนศทรงอิ่มและยอมคายทรัพย์สมบัติและพระราชวังคืนให้แก่ท้าวกุเวร บางตำราเรียกท้าวกุเวรว่าท้าวเวสสวรรณเวสสวนตามนามโคตรของท้าวกุเวรในศาสนาฮินดู ในศาสนาพุทธ บทความหลัก ท้าวเวสสวรรณ ท้าวกุเวรในศาสนาพุทธรู้จักกันมากในนามว่าท้าวเวสสวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลอดีตชาติในยุคสมัยของพระกัสสปุทธเจ้าท้าวกุเวรเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อกุเวรพราหมณ์เขามีไร่อ้อยจำนวนมากและมีหีบหนีบน้ำอ้อยถึงหีบทำให้เขามีรายได้มากจนเขาร่ำรวยขึ้นเขาได้สร้างศาลาที่พักในเมืองงอถึงหนึ่งศูนย์แห่งและแจกน้ำอ้อยแก่ผู้ที่มาพักและได้ทำทานตลอดชีวิตเป็นเวลา สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีตามอายุขัยของคนยุคนั้นและได้ไปเกิดเป็นท้าวกุเวรมีผิวกายดั่งสีน้ำอ้อยปกครองพวกยักษ์ย้ายอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาทางด้านทิศเห นือนอกจากนี้ท้าวกุเวรยังมีกระบองชื่อว่ามหาการที่สามารถทำลายล้างโลกธาตุได้อีกด้วยในทางพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานท้าวกุเวรมีนามว่าพระชัมพระถือเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ส่วนในศาสนาเชนจะเรียกเทพองค์นี้ว่าสารวนุพูต ซาวนหุที มีพักกรกายสีรุ้งทรงช้างเป็นพาหนะ พระชัมพระในพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ลักษณะของท้าวกุเวร ท้าวกุเวรในคติไทยเป็นยักษ์ย้ายมีกายสีทองหรือสีเขียวมีกายใหญ่กำยำในตาเป็นประกายลุกดังเพลิงมีกรขาทรงกระบองเป็นอาวุธปักสยะตาโพลงสวมมงกุฎน้ำเต้าสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและอัญมณีทรงม้าเป็นพาหนะในคตินดูเป็นเทพบุรุษกายสีทองบ้างก็ว่าสีแดงรูปร่างอ้วนท้องใหญ่ตัวเล็กในตาสีทองมีกรกรหนึ่งทรงคทากรหนึ่งอุ้มพังพรสวมมงกุฎทองคำมีรัศมีสีทองสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและอัญมณีประทับนั่งบนบัลลังก์ทรงม้าเป็นพาหนะบ้างก็ทรงมนุษย์ท้าวกุเวรยังมีนา มออื่นๆอีกอาทิเช่นพระไวยสวัน พระยักษราชะ พระมยุราช พระธนบดี พระธเนศ พระธนัท พรอิจฉาสุ พระรากเศษนศ พระรากษสาธิติ พระนรราช พระนรวานะ พระอีสขีท้าวกุเวรในศาสนาพุทธรู้จักกันนอมากในนามว่าท้าวเวสวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลอดีตชาติในยุคสมัยของพระกัสสปุตเจ้าท้าวกุเวรเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อกุเวรพราหมณ์เขามีไร่อ้อยจำนวนมากและมีหีบหนีบน้ำอ้อยถึงหีบทำให้เขามีรายได้มากจนเขาร่ำรวยขึ้นเขาได้สร้างศาลาที่พักในเมืองถึงหนึ่งศูนย์แห่งและแจกน้ำอ้อยแก่ผู้ที่มาพักและได้ทำทานตลอดชีวะ ติเป็นเวลา สองศูนย์ ศูนย์ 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 ปีตามอายุขัยของคนยุคนั้นและได้ไปเกิดเป็นท้าวกุเวรมีผิวกายดั่งสีน้ำอ้อยปกครองพวกยักษ์ย้ายอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชกาทางด้านทิศเหนือนอกจากนี้ท้าวกุเวรยังมีกระบองชื่อว่ามหาการที่สามารถทำลายล้างโลกธาตุได้อีกด้วยในทางพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานท้าวกุเวรมีนามว่าพระชัมพระถือเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ส่วนในศาสนาเชนจะเรียกเทพองค์นี้ว่าสารวนุพูต ซาวนหุที มีพักกรกายสีรุ้งทรงช้างเป็นพาหนะลักษณะของท้าวกุเวร ท้าวกุเวรในคติไทยเป็นยักษ์ย้ายมีกายสีทองหรือสีเขียวมีกายใหญ่กำยำในตาเป็นประกายลุกดังเพลิงมีกรขาทรงกระบองเป็นอาวุธปักสยะตาโพลงสวมมงกุฎน้ำเต้าสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและอัญมณีทรงม้าเป็นพาหนะในคตินดูเป็นเทพบุรุษกายสีทองบ้างก็ว่าสีแดงรูปร่างอ้วนท้องใหญ่ตัวเล็กในตาสีทองมีกรกรหนึ่งทรงคทากรหนึ่งอุ้มพังพรสวมมงกุฎทองคำมีรัศมีสีทองสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและอัญมณีประทับนั่งบนบัลลังก์ทรงม้าเป็นพาหนะบ้างก็ทรงมนุษย์ท้าวกุเวรยังมีนา มออื่นๆอีกอาทิเช่นพระไวยสวันพระยักษราชะพระมยุราชพระธนบดีพระธเนศพระธนัทพรอิจฉาสุพระรากเศษนศพระรากษสาธิติพระนรราชพระนรวานะพระอีสขีท้าวกุเวรในฤกเวทเป็นยักษ์ย้ายคระถือเป็นเทพแห่งโจรและการลักทรัพย์อาศัยอยู่ตามป่าเขาถ้ำลึกคอยเฝ้าอัญมณีและทรัพย์สมบัติพวกโจรนิยมบูชาท้าวกุเวรเพื่อให้ช่วยเหลือในการปล้นคอยปกป้องคุ้มภัยจากผู้ผีปีศาจและคอยเฝ้าทรัพย์สมบัติที่มาวิกิพีเดียทอม